เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่สองร้อยสี่สิบแปด เส้นทางชีวิต เจ้าเหวินเทาของเธอเป็นอะไรเหรอเมื่อคืนไม่ได้กลับมาบ้านใช่ไหมแถมยังโทรมาบอกว่าเกิดเรื่องกับการค้าขายของเขาด้วยเฮ่อซงจือถามติดติดกัน เย่ฉูฉูพยักหน้าใช่เธอรู้ได้ไงเนี่ย ทั้งหมู่บ้านเขารู้กันหมดแล้วแถมยังพูดด้วยนะบอกว่าเจ้าเหวินเทาไปทะเลาะกับคนอื่นเลยถูกตำรวจจับตัวไปแล้วเฮ่อซงจือกล่าวบอกว่าเธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในบ้านกำลังเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวไปหาเขาแล้วแถมยังพูดอีกว่าเธอจะใช้ชีวิตรอคอยต่อไปหรือว่าจะไปแต่งงานกับคนอื่น เย่ฉูฉูถึงกับอ้าปากค้างนี่มัน พูดไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย เฮ่อซงจือหายใจเข้าลึกๆฉันเองก็เพิ่งได้ยินแม่สามีของฉันพูดว่านี่เป็นข่าวที่มาจากทีมใหญ่ต้องไม่ผิดพลาดแน่นอนฉันก็เลยมาดูเธอนี่แหละสรุปมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เย่ชูชูกระพริบตาปริบๆเกิดอะไรขึ้นเธอยังจะพูดอะไรได้อีก ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่ามีธุระวันนี้ถึงจะกลับมาเย่ชูชูนึกโมโหคนในหมู่บ้านนี้กินอิ่มจนจุกแล้วสินะถึงได้พูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ทำไมพวกเขาถึงไม่ดูเวลาพวกเรามีเรื่องดีๆบ้าง ใครจะไปรู้ล่ะคนพวกนี้ไม่เป็นที่ชื่นชอบก็ยังจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านกันจริงๆชีวิตของตัวเองยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยยังไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านอีกเฮ่อซงจือก็แอบโมโหเช่นกันจากนั้นจึงพูดอีกงั้นก็ดีแล้วล่ะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วฉันกลับก่อนนะยังไม่ได้ให้นมลูกเลยฉันแค่มาถามเธอแค่นั้นแหละ ได้เธอกลับไปเถอะไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเย่ชูชูเดินไปส่งหล่อนครั้นกลับมาทำนู่นทำนี่ได้เพียงไม่นานคุณแม่เจ้าก็มาหาอีกคน ทำไมเมื่อวานเหวินเทาไม่กลับบ้านคุณแม่เจ้าถามอย่างตรงไปตรงมา เมื่อคืนเขาบอกว่ามีธุระวันนี้ถึงจะกลับค่ะเย่ชูชูรีบปลอบใจแม่ขยะไปฟังคำพูดเหลวไหลของคนในหมู่บ้านเลยค่ะเหวินเทาไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้น คุณแม่เจ้าย่อมทราบดีว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับลูกชายแต่สิ่งที่คนในหมู่บ้านพูดคุยกันทำให้จิตใจของนางยุ่งเหยิงยิ่งเป็นคนแก่คนเฒ่าแบบนี้คงห้ามตัวเองไม่ให้คิดอะไรไปต่างๆนานาได้ แม่รู้ว่าไม่มีอะไรแต่นี้ก็ใกล้จะข้ามปีแล้วนะยังมีธุระอะไรต้องไปอยู่ค้างแรมข้างนอกอีกไม่รู้จักเป็นห่วงคนในบ้านบ้างเลยหรือไงคุณแม่เจ้าแอบตำหนิลูกชายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว เย่ฉูฉูนั่งลงข้างๆคุณแม่เจ้าแม่ค่ะคงมีธุระจริงๆนั่นแหละค่ะไม่งั้นเหวินเทาจะไม่กลับบ้านได้ยังไงกันฉันเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไปซื้อฟาร์มกระต่ายมั้งคะ คุณแม่เจ้ารีบพูดอะไรนะซื้อฟาร์มกระต่ายฟาร์มกระต่ายอะไร เย่ฉูจึงเล่าเรื่องที่เจ้าเหวินเทาจะซื้อฟาร์มกระต่ายให้ฟังหนึ่งรอบเมื่อสองวันก่อนเขาบอกว่าเรื่องนี้เริ่มมีวี่แววแล้ว คาดว่าคงไปคุยเรื่องนี้ค่ะ คุณแม่เจ้าถึงกับชะงักอยู่นานเธอว่าอะไรนะเขาคิดจะซื้อฟาร์มกระต่ายในเมืองเหรอ แม่ขเหวินเทาชอบที่ดินผืนนั้นเย่ฉูชูอธิบายไม่ได้จะไปซื้อกระต่ายพวกนั้นมาเลี้ยงเขาบอกว่าเลี้ยงกระต่ายไว้ที่หมู่บ้านของเราดีกว่า คุณแม่เจ้ากล่าวแต่ก็ต้องใช้เงินไม่น้อยเลยไม่ใช่เหรอ คิดว่าคงต้องใช้เงินเยอะค่ะเย่ฉูชูกล่าว เท่าไรล่ะคุณแม่เจ้าอดไม่ได้ที่จะถามต่อไป ก็น่าจะหลายหมื่นค่ะเย่ชูกะประมาณราคาพลางกล่าว หลายหมื่นคุณแม่เจ้าสูดลมเย็นเข้าปากเยอะขนาดนั้นเลย เย่ฉูชูรีบพูดแม่ขเหวินเทาบอกว่าเขาจะคิดหาวิธีถ้าไม่มีวิธีก็จะใช้เงินในบ้านค่ะ คุณแม่เจ้าจับประเด็นสำคัญเธอพูดอะไรนะใช้เงินในบ้านพวกเธอมีเงินหลายหมื่นเหรอ เย่ฉูชูพยักหน้าเบาๆโจหมิ่นโอนเงินมาให้เธอหลายหมื่นหยวนแล้วนี่เป็นเงินปันผลของเธอ คุณแม่เจ้าคิดว่านี่คงเป็นเรื่องโกหกลูกชายของนางได้เงินมาหลายหมื่นไปทำอะไรมาถึงได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย ชูชูเหวินเทาไปค้าขายอะไรถึงได้เงินมาตั้งหลายหมื่นลูกอย่ามาหลอกแม่นะคุณแม่เจ้ารีบพูดพวกเราไม่มีทางที่จะทำเรื่องผิดกฎหมายพวกนั้นและไม่ให้ทำเรื่องผิดศีลธรรมด้วย เย่ชูชูเห็นว่าแม่สามีเข้าใจผิดจึงพูดเคล้ารอยยิ้มว่าแม่คะแม่คิดไปไกลแล้วนะเหวินเทาจะทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะคะเงินส่วนนี้อันที่จริงเป็นรายได้ของฉันเองค่ะ หาคุณแม่เจ้าตกตะลึงอีกครั้งมันเป็นเงินที่ลูกสะใภ้หามาอีกด้วยลูกสะใภ้ของนางทำอะไรถึงได้เงินเยอะขนาดนี้ เย่ฉูจึงเล่าเรื่องที่นางร่วมออกแบบเสื้อผ้ากับโจหมิ่นให้คุณแม่เจ้าฟังหนึ่งรอบอย่างใจเย็น จากนั้นก็หยิบนิตยสารออกมาให้คุณแม่เจ้าดู คุณแม่ดูสิคะนี่คือผลงานการออกแบบของฉันเองมีเสื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นผลงานออกแบบของฉันทั้งหมดเลยค่ะเย่ฉูฉูชี้เสื้อผ้าเหล่านั้น คุณแม่เจ้าเคยเห็นของพวกนี้ที่ไหนกัน นางมองดูจนตาลายไปหมดแต่เสื้อผ้าที่เย่ชูออกแบบเป็นเสื้อผ้าสไตล์จีนทั้งหมดค่อนข้างอนุรักษ์นิยมประกอบกับเป็นชุดงานรื่นเริงด้วยหญิงสูงวัยจึงชอบมากและแสดงความคิดเห็นตัวนี้ดูดีนะตัวนี้ก็ดูดีตัวนี้ก็สวยชูชูลูกทำชุดแบบนี้ดีจริงๆเลยน่าเสียดายที่แม่ใส่ไม่ได้ เย่ชูชูแอบชะงักไปเล็กน้อยนี่กำลังพูดคุยเรื่องเงินไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาโผล่เรื่องเสื้อผ้าได้ล่ะดูเหมือนว่าผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะสาววัยกลางคนหญิงชราหรือวัยรุ่นสาวต่างก็ไม่อาจต้านทานสิ่งล่อตาล่อใจอย่างเสื้อผ้าสวยๆได้สินะ คุณแม่คะทำไมจะใส่ไม่ได้เปลี่ยนสีก็ใช้ได้แล้วค่ะเย่ชูชูกล่าว จริงเหรอคุณแม่เจ้าดวงตาเป็นประกายราวกับว่านึกอะไรขึ้นได้แอบพูดด้วยความรู้สึกผิดว่าเธอดูแม่สิทำไมถึงมาพูดเรื่องเสื้อผ้าได้ล่ะเนี่ยคนแก่ๆอย่างฉันนี่ไม่ได้เรื่องเลย เย่ฉูฉูพูดด้วยรอยยิ้มคุณแม่ยังไม่แก่สักหน่อยค่ะถ้าคุณแม่แก่แล้วยังจะมองว่าเสื้อพวกนี้สวยอีกเหรอคะ คุณแม่เจ้านึกถึงความเก่งกาจเช่นนี้ของลูกสะใภ้ทั้งยังหาเงินได้มากกว่าลูกชายโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านด้วยซ้ำอีกอย่างลูกสะใภ้ก็เป็นคนกตัญญูขนาดนั้นจึงพูดไปว่าเฮ้อคนแก่ๆพออายุมากก็ชอบบ่นพร่ำเพรื่อกังวลเรื่องนี้เป็นห่วงเรื่องนั้นอันที่จริงก็กลุ้มใจไปเปล่าๆนั่นแหละพวกลูกใช้ชีวิตกันเป็นอย่างดีดีกว่าพ่อกับแม่สมัยก่อนอีกนะ คุณแม่อย่าพูดแบบนี้สิคะพ่อกับแม่ก็ผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วเป็นเพราะมีพ่อกับแม่ช่วยดูแลพวกเราถึงผ่านไปได้ด้วยดีนี่ไม่ได้บ่นพร่ำเพรื่อเลยค่ะหลังจากนี้คงต้องให้พ่อกับแม่ดูแลต่อไปนะคะเย่ฉูฉูพูดอย่างจริงใจ ลูกสะใภ้คนนี้พูดจาทำให้คนรู้สึกสบายใจคุณแม่เจ้าตบหลังมือเย่ฉูพลางกล่าวฉูฉูลูกเป็นเด็กดีนะทำอะไรก็มั่นคงเหวินเทาคล่องแคล่วแคล่วเกล้าเกลยความกล้าหาญก็มากโขเหมือนกับเรื่องซื้อฟาร์มกระต่ายที่ลูกบอกนั่นแหละนี่ต้องไปในเมืองเลยนะเรื่องใหญ่ขนาดไหนเขาบอกว่าจะซื้อก็ซื้อเลยไม่มาปรึกษากับคนในบ้านสักคำแม้ว่าพวกเราจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องบอกให้ฟังสักคำสิหลังจากนี้อย่าให้เขาทำแบบนี้อีกนะ เย่ฉูฉูพูดด้วยรอยยิ้มคุณแม่นี่เป็นแค่การคาดเดาของฉันนะคะเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรบางทีฉันอาจจะเดาผิดก็ได้รอให้เขากลับมาเดี๋ยวก็รู้แล้วล่ะค่ะ เรื่องที่ลูกเดายังจะพลาดอีกเหรอไม่พลาดแน่นอนคุณแม่เจ้ายินดีที่จะเชื่อการคาดเดาของลูกสะใภ้ เย่ฉูฉูรู้สึกไม่ดีอย่างมากแอบรำพึงในใจว่าหวังว่าเธอจะเดาไม่พลาด คุณแม่เจ้าพูดอีกว่าฉูฉูลูกไม่ต้องห่วงนะแม่ไม่เอาเรื่องที่พวกลูกได้เงินเยอะขนาดนี้ไปบอกใครหรอกลูกกับเหวินเทาก็ไม่ต้องไปบอกใครนะเหตุผลที่ว่าไม่ควรเอาเรื่องเงินเงินทองทองไปบอกคนข้างนอกพวกลูกก็น่าจะเข้าใจดีคนเราก็เป็นแบบนี้และอิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าและดูถูกคนที่สู้ตัวเองไม่ได้ถ้ารู้ว่าพวกลูกมีเงินบางทีอาจจะมีคนเกิดความคิดไม่ดีก็ได้นะ เย่ฉูพยักหน้าเธอเห็นด้วยกับคำพูดของคุณแม่เจ้าอย่างมากคำพูดของคนสูงวัยต่างก็มาจากประสบการณ์แม้ว่าจะมีบางอย่างที่เลยยุคสมัยไปแล้วแต่บางอย่างกลับยังคงอยู่ตลอดไปไม่ได้ล้าหลังอะไรยกตัวอย่างเช่นเส้นทางของชีวิต ลูกเองก็ต้องบอกเหวินเทาด้วยนะเขาออกไปข้างนอกบ่อยๆไปดื่มกับคนอื่นก็อย่าดื่มเยอะจนพูดจาเหลวไหลล่ะคุณแม่เจ้าได้ยินว่าเย่ฉูได้เงินมากขนาดนี้จึงเป็นกังวลลูกชายขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ